จำชื่อมันไม่ได้พี่
ใช้ตัวช่วยเลยได้ไหมครับเนี่ย
ครับผมไป
เปิดป้ายทายเงาแชมเปี้ยนหรือ skin ผมเปิดให้ก่อนแล้วกัน
นี่เปิดได้ไหมครับหรือมีแค่นี้
อามูมูครับ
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 ทีโม่ครับ Firecracker ครับ
อามูมูปะครับผมไม่รู้ชื่อ skin เลย
ตัวละครอามูมู skin ไม่รู้ครับ
ไปเลยแล้วกันทีมจ๋าช่วยหนูด้วย นุกนิกครับนุกนิก
อันนี้เป็นอามูมูร่างเค้กอยู่บนหัว
เอาถามชื่ออามูมูร่างที่มีเค้กอยู่บนหัว Happy birthday อามูมูครับ
skin ไม่รู้ครับ
ซื้อ skin ปาร์ตี้อะไรสักอย่างไม่รู้ครับ
ผมยอมจำชื่อ skin ไม่ได้
คำตอบก็คือ
อามูมูครับ
ชื่ออันยากจัง
ชื่อยาวซะด้วย
โอ้โห แม่งไม่ได้ใกล้เลย
April Fool
มันอยู่ในเกมด้วยเหรอ
โอ้โหไม่ใกล้เคียงเลย
ชิบหายแล้ว
ผมว่าข้อนี้ผมค่อนข้างมั่นใจ
ผมว่าเกฟผมเดาว่าชื่อเกมผมจำไม่ได้ครับ
เกฟครับ skin Academy
ทีมจ๋าช่วยหนูด้วย ใครดูวะใครเล่นเกมวะพี่บอส
ผมว่าเป็นสาวแว่นแดงเวน
ใช่เหรอปืนมันกระบอกเท่านี้นะ
ทีมจ๋าช่วยหนูด้วยป่าเราน่าจะรู้ไกเลอร์รู้เปล่า ผมคิดว่าไม่น่าใช่มาเฟียเกฟครับ skin ไม่ทราบครับ
มันคือเจสวะเกรฟแหละเกรฟครับอันเกลเกรฟแล้วกันครับ
ชื่อเกรฟครับ skin Battle Academy ครับ 80% ครับ
มันคือเกฟอะครับแต่ไม่รู้ skin
ตอบเป็นเกฟ skin ไม่รู้ครับ
ทีมจ๋าช่วยหนูด้วย
Academy เกฟอะไรอะ
ทีมบอกว่าเป็นฮีโร่เกฟ skin Academy ครับ
Academy
อย่างน้อยไม่ขายหน้าแล้ว
ผมไม่เคยจำชื่อ skin ครับ
ประเทศ Academia
เวนถือปืนกระบอกเท่านี้เหรอพี่บอส
ผมว่าเป็นสาวแว่นแดงเวน
นามิครับ ชื่อ สปิริตวะ
ขอตอบครับตัวนี้ชื่อนามิครับแต่ skin เนี่ยผมเล่นตัวนี้น้อยมากเลยในเกมเนี่ยผมเล่นไม่ถึง3 ครั้งด้วย
มันคือนามิครับแต่ <laughs> นั่นเลยพี่ไม่รู้ชื่อ skin
แน่นอน 100% นามิผมจำชื่อ skin เกมไม่ได้อะ
เพื่อนจ๋าช่วยหนูด้วย บุญบุญ
ไม่รู้อ่ะแต่น่าจะ skin ไอ้เกตสีชมพูอ่ะ
ชื่ออ่ะ
ไม่ตอบคอยไปตอบคอยอ่ะคอยคิงอะไรนามิอ่ะ
ใช่เหรอเพื่อนบอกมาว่า skin คอยนามิครับ
แชมเปี้ยนนามิชื่อ skin ไม่ทราบเหมือนกันครับ
นามิครับ Sword Art นามิ
นามิ skin ลูน่าบีครับ
Little Mermaid นามิ
สปิริตนามินะครับจำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้ใกล้เคียงเลย นามิถูก
อ๋อไม่ใช่
ได้อยู่ถือว่าได้หนึ่งนะ
สตาฟ
Splendid Staff นามิ
เพราะผมไม่เคยจำเลยครับ ตัวอะไรมันคือใน Wild Rift ใช่ไหมพี่
ใช่
ขอตอบครับขอตอบ ตัวนี้ชื่อแอชครับ skin Dragon Claw ครับ
อะไรวะ
ใช้ตัวช่วยได้ไหมครับพิมพ์จ่าช่วยหนูด้วย ต้นรู้ปะต้นแล้วกันเป็น carry
เพื่อนบอกว่าแอสนะครับแต่ชื่อ skin ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
แอส skin โปรเจกต์ครับ
แอชครับ skin Dragon Trainer
ส่วน skin ก็ไม่ทราบเหมือนเดิมครับ
ตัวละครแอส skin ไม่รู้ครับ
ผมเดาว่าแอชเชอร์วูดแอชปะ
แอดแล้วกันพี่ <laughs> ไม่รู้ครับ
แอชครับ skin ไม่ทราบครับ โอ้ my god
โอ้ เราก็แมนเซอร์
ใช่ป่ะใช่
skin ยากมาก ยากจริงครับ
ผมคิดว่าคำถามก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่หรอกครับ คิดว่าทุกทีมน่าจะตอบกันได้ครับ
ควรพักการเล่นเล่นเกมอื่นดีกว่านะคุณควรที่จะศึกษา champion pool ให้มากกว่านี้
ก็ฝากถึง 7 ทีมนะครับ ถ้าทาย skin ไม่ถูกแสดงว่าคุณไม่มี skin ใช่ไหมครับ มากับผมได้นะครับผมรวย
ขอโทษครับที่ได้แต้มน้อย
ผมไม่เก่งทาย skin ทายชื่ออะไรพวกนี้หรอกครับ ผมเก่งแต่ตบคุณในแข่ง
ที่หนึ่งตารางก็ MC Mercenary นะครับ
ฝากถึงรุ่นเก่าจะทำเก่าจะได้นั่งเศร้าตอนเจอทีมผมครับ